ทุกคนครับ ผมกำลังจะมาแสดงภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเป็นพระเอกนะครับ แล้วน้องเอวาเป็นนางเอกนะครับ
รอดูนะคะทุกคนเร็วๆนี้
แบงค์ปีก็อยู่ในเรื่องนะครับ
ผมว่า สวัสดีครับ
คือทำไมมึงผอมลงยังวะ
เวอินครับ
เด็กๆจะจำได้เหรอวะ
จำได้
แดกมึงเนี่ยมีตังค์แดกข้าวบ้างไหมถามจริง
ขอหน่อยได้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวขอตังค์หน่อยได้ไหม เห็นชอบคุณทำธุรกิจเนี่ยเดี๋ยววันหลังผม
ดูดิ คุณอดอยากหรือเปล่าเนี่ยไหนดูดิ ดูดิเนี่ย โอ้โห
อ้วนอยู่อ้วนอยู่
ไม่มีอะไรจะกินหรือยังไงอ่ะถามจริงๆวะ
อ้วนอยู่อ้วนอยู่ ไม่
กินไหมกล้ากินไหมสามชั้นแฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ย
กล้า
โอ้สวัสดีครับพี่ ผม เอฟ ซี พี่นะเนี่ย มาริโอเมาเลอร์ หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ แม่ครับ ผมได้เป็นนายแบบเลยนะครับ ลีครับ พี่โจ๊กไอศครีมก็มา
ไม่ใช่พี่
พี่โจ๊กไอศครีม
ไม่ใช่
เอาใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวไปใกล้ๆดิ อ๋อไม่ใช่นี่หว่าโทษพี่ ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งนะครับ ก็ชิลๆสบายๆ เฮ้ย เครื่องจูนเสียง
โอ้โห
สุดยอด รุ่นใหม่ล่าสุด อยากได้มานานแล้ว เดี๋ยวจะเก็บตังค์ซื้อ โอ้ย มาเมสเนส พี่มาเมสเนส พี่ พี่มาเมสเนส พี่ พี่มาเมสเนสพี่ พี่มาเมสเนส พี่มาเมสเนส พี่ มาเมสเนสพี่ พี่มาเมสเนส พี่ พี่มาเมสเนส เออมึงตายไปซะให้มันหลอกมึงเถอะให้มันหลอกมึงซะ